เป็นมือวันที่9เนาะสำหรับการเก็บพอร์ตเด้อยในวันที่9นาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้เนาะเขาจะมาเบิ่งกันนะว่าพอร์ตของเขาไปได้ฮอดเท่าใดแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ะปัจจุบันนนะี้กลนะับมาในยู1,435เนาะแต่ว่าในเหรียญทีน่นำแบงก์สวัสดิ Unity, นะ 8, นะ์เป็นยนะูดีทีไว้เนาะ8เนาะเป็น1,444นาะทุกคนเนาะสันก็นถือว่านำสิกเก็บอีก10%ของมื้อนี้ก็จะเป็น144นาะทุกคนเนาะ อะเขาพดออกมาเลย1,435แล้วนะเขาจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าอ่าเมนี้นะเนาพอดเราต้องไป1,588นั่นเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันเด้อ FC ทั้งหลายเราทุกคนเนาะสำหรับกราฟเนาะอ่าน้าจะเลือกเทรดเป็นอ่าในส่วนของ XRP เนาะทุกคนเนาะผมรู้สึกว่ากราฟไซเวนเะมนี้สำหรับไซเวนเนาะน้ำจ SI นะบอไซ RSI เนาะแต่ว่าจะไซในส่วนของ RMCD a แทนะถ้าหากจะเทรดไซเวนเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเหมือนเดิมเนาะปรับเงินเด้อสามสิบเนาะนำสามสิบเจ็ดสิบแล้วก็ร้อยไปเนาะทุกคนเนาะไม่นี้บ่หลายเรื่องบ่หลายยาวทุกคนขายหอบหนึ่งเนาะขายเลยเด้อทุกคนเด้อขายเลยเนาะอ่ะไม่นี้ไม่นี้นี่ค่อนข้างว่ามั่นใจในระดับหนึ่งเนาะทุกคนเนาะมันไม่นี้ค่อนข้างว่ามีความมั่นใจในระดับหนึ่งแต่บวกว่าซีวินหรือว่าซีลอสเนาะประเทศตามหลักการสินะเนาะทุกคนเนาะอ่าน้ำเทตามหลักการเนาะ อ,ออเดอร์นี้ก่จัดขายไปอ e ีกหอมหนะึ่งทุกคนเนาะจัดขายขายไปเนาะก่ามาลุ้นน้ำกันเนาะทุกคนเนาะว่าเฮาสีวินไะด้บ่อเนาะหรือว่าสีลอสเนาะทุกคนเนาะอ่าลองเฮาสีลอสหรือสีวินนะทุกคนเนาะอืมตลาดผวนจิบๆเย็บๆย็่เนาะทุกคนเนาะอ,อ,นนะนนะอ่าโมเป็นแนะไปต่อเนาะทุกคนเนาะอ่าไปต่อเนาะอ่าเอาซาวแปดจุดห้าเนาะจุดห้าไปนะทุกคนเนาะ เขาจะมาเบออิร์กออเดอร์นี้กันแล้วทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะออเดอร์นี้น,น,นี่โอเคทุกคนบายอีกหนึ่งหอบเนาะบายเลย,ยทุกคนเด้อเบายเลยออเดอร์นี้นี่มั่นใจค่อนข้างมามั่นใจในระดับหนึ่งเนาะกะตลาดไซเวนเนาะอ่าเอิ้นมอาจะบุกค่อยมีอย่างที่มั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับในตลาดไซเวนเนาะแต่ว่าจะเทรดตามบทเงียนเนาะจะเทรดตามหลักการส่วนหลายสั้นๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเอาเทรดตามบทเงียนเทรดตามหลักการเนี่ยโอกาสที่เขามีกําไรก็จะสูงกว่าเนาะ หาว่าห้องบริเหตตามบทเหียนเนาะบริเหตตามหลักการเนาะโอกาสที่เฮาจะมีกําไรกับคนขังมานน่อยนะทุกคนเน,ะนาะฉะนั้นทุกๆคนเนาะอ่าศึกษาให้มันดีก่อนการลงทุนนะทุกคนเนาะอ่าสาหรับในเอิ้นว่าในการเทรดเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วทุกคนเนาะอ่าไปอีกเนาะห้าสิบห้าจ้าเจ็เนาะ57เจนาะเฮาจะมาเบิ่งกันในส่วนของอีก หนึ่งออเดอร์เนาะทุกคนเนาะอีกหนึ่งออเดอร์จัดไปเนาะทุกคนเนาะจัดไปงามๆเนาะอโอเคทุกคนขายเด้อจัดขายเลยเนาะอ่าขายไปอีกหนึ่งไม้เนาะทุกคนเนาะมาลุ้นกันเด้อเพื่อนๆเอฟซีทั้งหลายเนาะว่าซีวินบอกเนาะรูนะ้รว่าจะลอสเนาะเอามาลุ้นนำกันเนาะมันนีตลาดที่ว่าวันจันเนาะ ตลาดกาคนข้างเงางามอยู่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าเราจะทํากําไรกันได้หลายเลยทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะนำกะมั่นใจในระดับหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นอย่างถึงถึงขายเนาะทุกคนเนาะในออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะมาลุ้นกันเนาะทุกคนเนาะอ่าบินไปเนาะทุกคนเนาะพันห้าร้อยสี่สี่สิบสี่เป็นแปดอ่ายังอีกสี่สิบสี่เหรียญเนาะทุกคนเนาะ บอกสี่สิบอ่ะอยี่สิบสี่เหรียญไม่นี้ไปสี่สิบสี่เหรียญเลยนะทุกคนเนาะโอเคไม่นี้เด้อเนาะอ่ะซิมบายหรือว่าซื้อขอบหนึ่งนะทุกคนเนาะซื้อขอบหนึ่งนะสำหรับ XRP กนอะาร์พีไปนะทุกคนเนาะไม่นี้บอกแล้วก่อนเด้อผมมั่นใจเด้อเนาะไม่นี้ม,มีมีความเสี่ยงสูงเนาะถ้าถ้าหากว่าขับบ่ได้ก็กจะถือไหลเลยแหลนะเนาะทุกคนเนาะอ่ะไม่นี้ข,นขับบ่ได้มันก็นจะไหลล่วงลงไปเลยเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะไม่นี่เนาะบ่มั่นใจอีหลีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตลาดช่วงนี้มันค่อนข้างว่าผันผวนเนาะทุกคนเนาะแมปไปแมปมาอยู่เนาะมาลุ้นน้ำกันเด้อทุกคนเด้อลุ้นน้ำกันบ่วินสำหรับทุกคนนะเนานนะบ่เปเนายทุกคนเนาะอ่ะเฮาเสียไปอีกหนึ่งไม่นะเนาะเฮาต้องการอยู่แปดสิบแปดเนาะนำปั๊บเงินเลย แปดสิบแปดเนาะจัดไปเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะอีกอ่พีเนาะโอ้ไม่นี่นี่งามหลายเดี๋ยวทุกคนเด้อไม่นี่เข้าออเดอร์บายเลยทุกคนมั่นใจสุดละไม่นี่นะอ่ะแปดสิบแปดเนาะเข้าเดอบายเลยทุกคนเด้อไม่นี่คือว่ามั่นใจสีสุดละเนาะในออเดอร์ที่เข้ามาเนาะสำหรับออเดอร์นี้พ่อเฮาอ่าเบิงฐานถ่านในมุมกว้กวางๆนี่จะจะเข้าใจเนาะว่า Này, อนะเอาเดิมนี้มั่นใจหรือบุมั่นใจเนาะมันเทียวว่ามั่นใจละเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเนาะว่าซีวินหรือวนะ่าซีลอสเนาะนำมั่นใจเนาะนอกน้ำเพจตามตำราเพจตามหลักสูตรการเฮียนทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะนำกำมั่นใจว่ายังไงมันจะลงเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เห็นบ่อ่ะบูวินวะอ้าวบูวินเสยโอ้ อ่าเห็นเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะเสียไปลอยลอยสามสิบเนาะโอเคไปลอยห้าสิบเลยเนาะทุกคนเนาะไม่นี่จัดไปนะทุกคนเนาะเอาอสามมั่นใจได้เนาะโอเคใบหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนะาะใบหนึงนะน่งหอบเนดะ้อเนาะใบหนึ่งหอบเนาะมาเบิ่งกันเนาะทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะมันมีอย่างคิดผัดกันได้เนาะทุกคนเนาะนะนะมันอยู่ที่ว่า เฮาเซียดจังได้เนาะทุกคนเนาะเอามาเบิรงกันเนาะออเดอร์นี้บายอีกหนึ่งหอดเนาะไปจีนได้เนาะมันใจอยู่เนาะทุกคนเนาะมันใจเนาะอ่ามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะโอเคสวยอ่านฮาแล้วฮะสิบสี่ยังบ่ถึงเนาะทุกคนเนาะยังบ่ฮอดอีกเนาะเพราะว่าต้องไป ยังอีกสามอ่ายังอีกสาวหกนาะทุกคนเนาะไปสาวสาวแปดเลยเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะไม้นี้จัดงามๆจำๆเลยกำลังเป็นเทรนด์ขาขึ้นงามๆเนาะจัดบายไปเลยทุกคนสาวแปดเนาะ,ะสาวแปดเลยจัดไปนะ้อทุกคนเนาะทำมาเบิรงนน้ำจันเด้อที่วินหรือว่าซีลอสเนาะทุกคนเนาะทำมาลุนน้น้ำกั่นทำมาเบิร์นดูว่าซีวินบอ หรือซีลอสเนาะทุกคนเนาะอ่าไมนี้น้ำมั่นใจเนาะจังไ,งไปบานทุกคนเนาะเมันรู้มันจะขึ้นไปตามไปหอดตามทีเมาหนำจีเวนเนาะ,นะนะอ่ามันจะขึ้นไปหอดบ่อทุกคนเนาะรุนน้ำกันไปทุกคนเด้ออ่าสวยงามลายเนาะไปตามทีคัดคะเนยเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเกือบบทเกือบโบนันเนาะทุกคนเนาะเกงเงิบบน,ในใจเลยผ่านสอง ขอบเนาะทุกคนนอกติดกัน <Jamie>, เลยเนาะโอ้เนาะทุกจงซี่อแล้วเนาะทุกคนเนาะทุกๆการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเนาะให้นักลงทุนทั้งหลายศึกษาข้อมูลเนาะก่อนการลงทุนเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับเมื่อกี้สำหรับ EPC เนาะอ่ก็บสำเร็จเนาะในการปันพอร์ตเนาะในการอ่าเก็บพอร์ตเนาะทุกคนเนาะสำหรับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะนักลงทุนทั้งหลายเนาะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเด้อทุกคนเด้อเนาะสำหรับอ่ามื้อนี้เนาะก็นําเป็นอีกยากเป็นอีกคนหนึ่งเนาที่ว่า ให้ความหู้เนาะในการคำแนะนําเกี่ยวกับคริปตัวเรนซีเนาะการเทีดเนาะให้ทุกคนเข้าใจว่าเงินที่นำเอามาตั้งต้นเนี่ยนำจะถอนท้ายเดือนเนาะเทียดได้เทียดเสียอันนี้นำยอมรับความเสี่ยงใด้ทุกคนเนาะถ้าหากทุกคนอยากจะเทรดกับนำเนาะอยากจะปัน์ตแบบนี้ทุกคนต้องยอมรับความเสี่ยงในพอร์ตของตัวเองให้ได้ก่อนนะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะเซ็นเคยเนาะทุกคนเนาะจากซิติหลังบ้านเนาะเกี่ยวกับอ่ายูทูบเนาะก็บอกไว้ว่าโอเคหกสิบเปอร์เซ็นที่วันหลคยคนเบิ่งแล้วเนาะ อยังมาทันในกดติดตามเนาะขอส่วนๆในกดติดตามเนาะเพื่อบอกผ่านข้อมูลข่าวสารเนาะอ่าในเนื้อหานั้นทุกวันที่นำมาลงเนาะอีก40%กับชี้เบิ้งแล้วก็ติดตามเนาะทาง YouTube แล้วก็ TikTok เนาะสองดีน้ำนนหนึ่งเนาะขอขอบใจทุกคนเนาะแล้วก็สำหรับมื้อนี้เนาะว่ากันไว้เท่านี้ในในอีนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆเนาะเกี่ยวกับเนื้อหาการเทรดเกี่ยวกับหรือว่าการเทคนิคการเทรดเนาะหรือว่าการบริหารทุนหรือว่าเกี่ยวกับ m ไม้เซตทุกคนเนาะ แล้วพอกันใหม่ใน EP ต่อไปเด้อ